เราได้รับบทเป็นบุตรแห่งเพลิง จากเหล่าบรรพชนที่ได้สร้างเรามา และเราจะต้องออกไปต่อสู้ เพื่อให้เมืองเอมเบอร์เวล ได้กลับมาสดใสอีกครั้ง อาณาจักรเอมเบอร์เวล อาณาจักรที่เคยรุ่งโรจน์ในอดีต แต่ได้ถูกหมอกชาวกลืนกินจากการขุดบ่อน้ำอมฤตขึ้นมาใช้มากจนเกินไป และนี่ไม่ใช่คอนเทนต์ร้อยวัน แต่เป็นคอนเทนต์แต่ละมื้อแต่ละ day และจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง ไปดู วันแรกจากการตื่นจากการหลับไหล เราก็อยู่ในไข่นั่นเอง เอาละได้เวลาออกไปต่อสู้ เหมือนว่าในห้องนี้จะไม่มีอะไรไปข้างนอกดีกว่า โถงเท่าทาน และเราก็เดินมาเจอกับเปลวเพลิงจากเหล่าบรรพชน กดเพื่อพูดคุย เจ้าน่ะนอนนานเกินไปแล้วนะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อประตูเปิดออกแสงสว่างจ้าจ้าก็โผล่เข้ามา แล้วก็ได้เวลาที่จะลงไปข้างล่างแล้ว เป้าหมายก็อยู่ข้างล่างนั่นเลย ไปไปไปกันดีกว่าเก็บเบอร์รี่ อันนี้ดีมากเป็นยา มาแล้วอาวุธชิ้นที่หนึ่งคบเพลิงโง่ๆจากกระเป๋าก่อน ว้าว เหมือนมีเวทมนต์ มีระเบิดแจกตรงนี้ด้วย หยิบไปเลยเยอะๆ ได้ใช้แน่นอน จัดกระเป๋าแป๊บนึงนะ เอาละ จากนั้นก็เล็ง ซึ่งเกมนี้เราสามารถขุดดินหรือพังสิ่งของต่างๆได้ ก็เลยน่าสนใจมากที่เราจะพกระเบิดไว้เยอะๆ โอ้ยแหวนกากๆหนึ่งอัน ข้างล่างนี้ก็มีหนึ่งกล่อง กล่องนี้ก็มีคบเพลิงอีกหนึ่งอัน สองแล้วนะนับละนับละ บล็อกไม้หยาบ หลังจากนั้นก็เดินลงมาข้างล่างก็จะมีถ้ำซึ่งมีหมอกชาวที่อันตรายอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีมอนด้วยหนึ่งตัวคบเพลิงสามอันละสามอันจริง คุณอยู่ในชาว แล้วก็ได้เวลากับการต่อสู้ครั้งแรกของเรา อืม เจ้าเป็นใครกัน บุตรแห่งเพลิงงั้นเหรอ งั้นเจอข้าหน่อย ก็มาเลยจ้าไม่ได้กลัว มันกีกี้น่ะ เอ้ยดาบ โยนทิ้งเลยวะเนี่ย แน่นอนว่าเราไม่โยนเราเก็บไว้ใช้ มาอีกสองตัว มาเลยครับหนึ่งชืบสองชืบ ตีแล้วกิ้ง ถือกับตัวแรกอยู่นะ สองตัวนี้ เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะกีกี้ทั้งหมด เก็บไปเลยเราปรับคูณสองมานะ ฟาร์มสนุกขึ้นเยอะเลย และแล้วเราก็ได้ออกมาจากชาว โต๊ะทำงานหนึ่ง ซึ่งเป้าหมายของเราก็อยู่ไม่ไกล แต่เราขอฟาร์มก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปทีเดียว ถ้าไปแบบไม่มีของเลยมันรู้สึกไม่ดี ไม่ดีไม่ใช่อะไร ไม่ได้ทำอะไรเลย ไหนดูซิมีอะไรให้เก็บบ้างเอ่ย มีหุ่นดัมมี่ตรงนี้ ลองคีบอาร์เซเล็กเวลสองได้ไปได้มาในที่สุดเราก็เวลสองแล้ว เวลสองแบบงงๆ แล้วเราก็ได้แต้มทั้งสามอัพด้วยนะ น้ำ อันนี้เอาไว้ใช้ทำยาในอนาคต ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้นะจ๊ะ คบเพลิงจะเยอะไปไหนเนี่ย แล้ววิ่งมาตรงนี้เราก็จะมีของให้เก็บจิปาถะ ส่วนกล่องนี้นะถูกล็อกไว้อยู่ เราจำเป็นจะต้องหาที่สะเดาะกุญแจมาก่อน ซึ่งเราสามารถคราฟได้เลย มันอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่า มีดาบคู่ เป็นอาวุธที่ผมค่อนข้างชอบนะ มันชุบชับชุบชับอ่ะ มันแบบว่ากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ แล้วเราก็มาสะเดาะกันเลย มาดูซิว่าเราจะได้อะไร ลูกธนูยี่สิบพร้อมกับยาสอง พวก quest เหล่านี้เราก็จำเป็นจะต้องมาเก็บ หรือไม่จำเป็นก็ได้นะ สรุปมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นวะ ผมจะอัพไปสายกระโดดทุบแล้วก็กระโดดสองครั้งก่อนนะ เพื่อให้มันง่ายต่อการเล่น หลังจากนั้นเราก็เดินเตร่ๆไปรอบเมืองเพื่อที่จะหาทรัพยากรในการเอาไปทำทาทาเทเมเทนี่ อ่าแล้วก็ตีกันหนูด้วยเมื่อกี้พูดอะไรลืมไปซะเถอะ เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอกับคัมภีร์หนึ่งอันที่เป็น quest เอ๊ะตรงนั้นมีประตูปิดกระโดดไปเลย แล้วก็เอาดาบทุบอ่าหนึ่งทีเท่านั้น มีกล่องจริงด้วย เปิดมาเป็นลูกธนูอีกแยะ อะไรวะ ข้างล่างไม่มีอะไรเลย อ้าว มีหนึ่งตัว ค่อนข้างถึงนะข้างนอกเนี่ย แล้วก็เล่นเป็นด้วย เอ๊ะ เจ้าเป็นใครกัน บังอาจมาลุกเอื้อ เอ้า เราแทงไม่โดน นี่แน่ เข้าข้างหลังเป็นอันที่ดีที่สุด แล้วเราก็เจอคัมภีร์หนึ่งอัน ซึ่งเป็น quest อีกแล้ว แล้วเราก็ได้ลงไปข้างล่างนี่ ซึ่งก็มี quest อีกหนึ่งอัน อี เอ็กซ์ พี ขึ้นรัวๆ แต่ก็ไม่มีอะไรเฝ้านะข้างในนี้ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เพราะมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ ซึ่งก็จะมีกองไม้อยู่ มีที่ทำอาหาร แล้วก็มี quest อีกแล้วหนึ่งอัน อ้อ ข้างหลังนี้มีหนึ่งกล่องด้วยนะ อย่าลืมมาหยิบกันด้วยล่ะ แล้วเราก็วิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเจอเข้ากับบ่อน้ำอมฤต แล้วเราก็เก็บน้ำมาเลย แต่ยังไม่ได้ใช้ ข้างๆนี่ก็จะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่ง แล้วก็มียามเฝ้าด้วยหนึ่งคน เฮ้ย มาดิ โอ๊ย โดนได้ยังไง ไม่ใช้หอกอ่ะ ใช้หอกแล้วไงอ่ะ ได้ยามาอีกหนึ่งขวด เอาไว้ประทังชีวิตได้ ส่วนพวกตรงนี้ก็ถ้าเรามาพังเราก็จะได้ของด้วยนะ พวกเศษผ้า พวกลูกธนู พวกอะไรพวกเนี้ย ตี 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 ตีไปเลย หยิบให้หมด ตียากจังวะเล็ก ตีไม่โดน ไปดีกว่า เราไปทำหน้าที่ของเราดีกว่า ซึ่ง quest ของเราก็จะอยู่ข้างหน้านี่เอง มาแล้ว สร้างแท่นบูชาเปลวเพลิง แล้วเราก็กดประดิษฐ์ แท่นบูชาเปลวเพลิงขึ้นมาเลย ประดิษฐ์ทุกอย่างมาเลย แล้วก็นำมันมาวางสักประมาณอ่าตรง นี้ หรือตรงนี้ดี ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็วาง สิ่งนี้จำจำเป็นมาก เพราะว่า ใช้ซ่อมได้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุ แค่กดคุยกับโต๊ะ ทุกอย่างก็จะซ่อมให้หมดเลย เสร็จแล้วผมก็ค้าบล็อกมาเพื่อที่จะมาวางพื้นไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเราจะได้จับจ่ายใช้สอยได้สะดวก ตอนแรกคิดว่าผมจะทำเป็นบ้านเดี่ยวแต่คิดว่าทำเป็นหมู่บ้านดีกว่า ก็เลยมาวาง layout ไว้ ส่วนหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของ คนงานคนแรกของเรา แล้วก็เริ่มวางกำแพงนิดหน่อย จากนั้นก็วางที่ทำอาหารแล้วก็ย้าย โต๊ะซ่อมออกไปข้างใน อ่าคุยกับเปลวเพลิง ซึ่งเปลวเพลิงก็บอกเราว่าไม่ได้มีแค่เราที่หลับไหลอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ ไปตามหาผู้รอดชีวิต สะพานเบริน สะพานอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ามีลูกธนูให้ฟาร์มตรงนี้ด้วย และทันใดนั้นเอง เอ๊ะอะไรแวบๆ มาจากไหนกันเนี่ย พลึ่ง โอ้แล้วถึกด้วยไง ชึบฉับ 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 ยังยังยังไม่ตาย ตายยัง ยัง เออ ตายแล้ว หลังจากต่อยกับผึ้งนานแล้วเมื่อวานนี้ ก็ไปต่อกันเลยดีกว่า โอ้ลูกธนูเยอะ เรามีธนูด้วยว่ะทำไมไม่ใช่วะ โอเค เราต้องลงไปข้างล่างนี้นะฮะ เราต้องลงไปในชาวไปลุยสักหน่อย อะไรวะ มีแต่เขาเพิงแจก ไม่มีโปรโมชั่นดีๆเลย เอาลูกธนูมาให้มันหมดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไง ถ้าพร้อมแล้วก็ลงไปเลย ข้างล่างนี้ก็จะเป็นชาวนะฮะ ชาวก็คือหมอกมหันตภัยนั่นเอง ซึ่งมันจะมีค่าออกซิเจนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบออก นี่ไง ไม่จำเป็นต้องสู้ใกล้ๆ แค่นี้ก็พอ มีหนึ่งตัว มาเลย ได้ดาบมา อันไหนซ้ำเราจะเอาไปย่อยนะฮะ อ่า อันนี้คือแคปซูล เมื่อใช้ก็จะเติมออกซิเจน ข้างในนี้คืออะไรอ่ะ อยากให้มันมีรีเวลิโอ ลุย เป้าหมายของเราคือ ข้างบน แล้วเราก็วิ่งขึ้นมาจนมาเจอกับ บันไดนี่ ซึ่งบันไดนี่ต้องใช้แรงในการปีน ระวังกันด้วยนะ แล้วเราก็เดินทางมายันมืดค่ำ ซึ่งตอนนี้มีเตียงอยู่ เราจะข้ามเวลากันนะฮะ แล้วเจอกันอีกที ในตอนเช้า แล้วก็เช้าแล้ว ลุกเลย เราจะไปลุยกันที่สะพานตรงนี้ก่อน มาแต่พวกคนเถื่อน จะไม่กลัวแกหรอกฉันมีธนู นี่แน่ เออเอามาเยอะๆ ซึ่งตัวต่อไปที่เราจะสู้ด้วยคือนัก ยิง เจ็บ โอ้ย โอเค โอ้เศษเหล็กเยอะมาก สวยเลย โอ้โห เราจะไปดีไหมเนี่ยเสียงตกมากเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน ไม่น่ามีอะไร ภารกิจของเราคือด้านบนนี้เราจะไปช่วย ช่วยใครนะมึงนะขออ่านก่อน อ่า ค้นหาผู้รอดชีวิต ข้ามาแล้ว รังผึ้งเต็มไปหมด เจอแล้วหนึ่งตัว แอบได้ แอบไปมิดหรอกนะ มาเลยเจ้าคนเถื่อน ข้าจะสู้กับเจ้าอย่างยุติธรรมที่สุด ฮ่าฮ่า มาเลย พวกคนเถื่อน สตันไปดิ สตันไป แล้วก็สับสับสับ ตรงนี้มีของ ซ่อมก่อนซ่อมซ่อม เออ มีของซ่อมฟรี เก็บหมด อ๋อมีกล่องให้ด้วย โอ้โห ระเบิด ระเบิดนี่เอาไว้ ไว้ขุดดีกว่า ห้องลับโบราณ อะไรกัน ยังมีมนุษย์เหลืออยู่เหรอเนี่ย แพรรี่เป็นหนึ่งสเต็ป มาได้มาแล้ว โดดเข้าได้ไหมเนี่ย มันเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ มันติดเด้อ มันเข้าไม่ได้เด้อ ภารกิจต่อไปคือเราต้องไปอัญเชิญก่อน ซึ่งเราสามารถวาร์ปกลับบ้านได้เลย อ่า บล็อกหลังคา งั้นเราจะสร้างบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะ ของไม่พอดิ งั้นยังไม่สร้าง เอาไม้เท้าอัญเชิญ มาเลย ยืนอยู่ตรงนี้ไปก่อนเลย เสร็จแล้วก็ได้เวลาวิ่งเล่นรอบบ้าน ลงมาข้างล่างนี่ก็จะเจอกับอีกสองตัว ซึ่งเราก็ต้องจัดการ แล้วก็จัดการไปแบบง่ายดาย นี่แหละมันเลยทำให้ผมชอบมีดคู่ เพราะมันเร็วดี เปิดมาก็ได้ขวานมาหนึ่ง จากนั้นก็ออกมาข้างนอก แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาคุยกับ เปลวเพลิงเล่น แล้วก็เริ่มวางบ้านแล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่ทำหลังคานะฮะ ลุงก็อาจจะไม่คราฟของให้เราก็ได้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาวาง แล้วก็วิ่งเก็บของฟาร์มเรื่อยๆ วางประตู วางหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาคุยกับลุง แล้วก็ได้เวลาแล้วที่ว่า เราจะออกไปตีเง่าชาวกัน ต้นตอของหมอกมหัตภัย เอาล่ะก่อนที่เราจะไป quest ต่อเราจะมาทำชุด ซึ่งเราพอจะมี เอ้ย อ๋อกด shift ก่อนลืม โอเคชิ้นแรก โอเค เราได้ชุดมาครบแล้ว ไปที่ตัวละครฮะ แล้วก็แปลงโฉมมาเลย โอเค ตอนนี้เรามีชุดแล้ว เสร็จแล้วเมื่อกี้ น้าบอกว่ามีเครื่องร่อน ประดิษฐ์ได้เลยปะ น่ายังไม่ได้เลย จริงๆควรค้ามไปด้วยนะ สักอันหนึ่ง แต่ยังก่อนดีกว่า เราไปหาที่ตอบดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้า อัปเกรด ใช้แค่แก่นชาวอันใหญ่ เราต้องไปฆ่าบอส โอเคได้เวลาไปลุยข้างล่างกันแล้ว ด้านล่างนี่เอง เอ ต้องไปกวาดล้างก่อน ค่อยๆไหลลงไปฮะ เรามีเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นเราจะรีบไปจัดการ quest เราก่อน ถือธนูไปเลย โอ้ย ลงได้ปะเนี่ย ได้อยู่มั้ง โอเคได้ เราจะมุ่งหน้าไปที่ตำแหน่งเลย ใกล้ๆนี้ก็มีอีกหนึ่งตัว ก็เรามีธนูฮะ แต่เราจะใช้มีดคู่ดีกว่า เพื่อเป็นการประหยัด เรายังคราฟลูกธนูไม่ได้นะฮะตอนนี้ อ้าว เราอยู่ข้างล่างไงเก็บของไม่ได้อีก ยิงไป มา ประหยัดกระสุนก่อน เอ้เฮ้ย แล้วเป็นอะไรชอบจมพื้นกันเนี่ย เราต้องรีบขึ้นไปข้างบน ข้างบนมีอากาศหายใจอยู่ โอเค เราจะไม่รีรอนะฮะ เราจะลงไปเคลียร์ข้างล่างเลย ซึ่งไอ้เจ้าต้นตอมหาตภัยนี่มันก็จะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกับเห็ดสีแดงขนาดใหญ่ ซึ่งมันจะตั้งอยู่ตามกลางหมอกชาวทั่วทั้งแมปเลย และเราก็ต้อง ไปกำจัดมันเพื่อ ที่จะปลดปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาอีกครั้ง และสิ่งที่เราจะต้องเจอเลยในเช้านั้นก็คือเจ้าพวกแมลง อุ้ย เฮ้ย กำมาดิครับกำมาดิครับ ตัวอะไรก็ไม่หวั่นหรอกครับ ซึ่งเจ้าพวกแมลงพวกนี้มันจะมีรังที่มันจะคอยเกิดมากินเราเรื่อยๆ เราก็จะเป็นจะต้องทำลายมันเสียก่อนก่อนที่มันจะกินเรา เพราะมันน่ารำคาญมากๆ แต่ตรงนี้เหมือนจะไม่มีรังนะ เหมือนจะเกิดมาจากพื้นดิน มา ไอเห็ดยักษ์น่าจะอยู่ในนี้ เจ้า กำลังรออยู่เลย ยันหน้าไปหนึ่งที และทุบ ซึ่ง เจ้าบอสกิกี้ตัวนี้ก็จะมีสองท่าคือท่าถีบ แล้วก็ฟันดาบลงพื้นเป็นแนวตรง ซึ่งเราก็สามารถหลบได้ง่าย เลยแหละ แต่ก็มีโดนบ้างเป็นบางครั้งนะ ซึ่ง damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวเชียว อ้อย หิวก่อนหิวก่อนค่อยว่ากัน แล้วผมก็เลือกที่จะใช้อาวุธระยะไกลในการต่อสู้นะฮะ เพราะว่า ไม่อยากจะเข้าไปใกล้มันนะนะ เพราะว่าถีบทีก็ก็แรงอยู่ แล้วฟันระยะใกล้นี่ก็อาจจะหลบไม่พ้นนะ มา ก็มาเลย มีสามสิบนัดสุดท้าย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย นี่แน่ แล้วเราก็ ฆ่าเจ้าบอสกิกี้นี้สำเร็จ ก็ได้ขวานมาหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ใช้หรอกไม่ได้ใช้หรอก ลิ้นพันอีกอะ ต่อไปก็ทำลายเจ้าต้นตอนี่ซะ เพราะว่าเราเหลือเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวิ โอเค ทุบไปเลยฮะ ใช้ขวานในการสับจะสับเร็วขึ้นนะ หรือ ระเบิดก็ทำ damage ได้ดีเหมือนกัน ได้มาแล้วอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งถ้าทำลายช้ากว่านี้ก็เราก็จะตายห่าแทนนะ แต่เราจะยังไม่ warp กลับนะฮะ เราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปฟาร์ม ของต่อเล็กๆน้อยๆ ในจังหวะนี้ผมกดผิดนะฮะ จะกดหยิบของ เอ้ยหยิบอาวุธ แต่ไปกินไก่ดิบแทน ก็ หน้าเขียวเลยทีเดียวเชียว มาเลย ไม่น่าไปกดผิดเลย น่าจะกดดูก่อนนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ย สามตัวเหรอ สามตัวไม่วันหรอก วันวันอยู่วัน วันอยู่ เฮ้ย การป้องกันมันดีมากเลยอะ รอดไหมวะเนี่ย โอเค เราต้องฉุบฉับให้เป็นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หลบ หลบดีๆ แล้วก็วิ่งวน โอเค ต้องหาจังหวะดีๆ ถ้าโดนลม มาเหอะ แต่ มันติดคืออะ นี่แหละ ระยะไกลกับระยะใกล้ ถ้าเข้าใกล้ได้เจ้าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ยังมีอีกหนึ่งตัวตรงนู้น ระยะไกลสู้กับระยะไกลไหมล่ะ แฟร์แฟร์ เฮ้ย นั่นเจ้ากำลังทำร้ายตัวเองหรือเปล่า เหมือนจะบั๊กด้วยแฮะ ยิงฟรีเลยทีเดียวเชียว โอเค แล้วก็ได้เวลาที่จะวาร์ปกลับบ้านแล้ว แล้วมาจบคลิปแรกกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็กลับมายันบ้านของตัวเอง อัปเกรดไปเลย เราจะได้มีเวลาอยู่ในชาวเพิ่มขึ้นด้วย สวัสดีฮะคุณลุง quest ต่อไปก็มาเลยทีเดียวเชียว อ่า เราจะทำตะขอได้แล้ว ซึ่ง quest ต่อไปก็จะไปเริ่มที่หอคอย ซึ่งเราจะเป็นจะต้องใช้ตะขอเกี่ยว ในการแก้ puzzle ต่างๆ และรวมถึงเครื่องร่อนด้วย โอเค ถ้างั้นก็ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ สำหรับเรื่องราวใน อี พี ที่หนึ่งนี้ก็ ถูกสร้างขึ้นมาโดยเสร็จสมบูรณ์แล้ว กับการกำจัด เง่าชาวได้หนึ่งอัน และภารกิจต่อไปจะเป็นอะไรก็เอาไว้ติดตามดูใน อี พี หน้าแล้วกันฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ